หลายคนถามว่า ตอนที่เดินไม่ได้แล้วใครใช้เครื่อง iteracare เป่าให้ เป่าแบบไหน เดี๋ยวจะพาไปดูนะง่ายๆ ในการช่วยเหลือตัวเองปะ อนุญาตนะคะก็คือเราชันขาอย่างนี้ แล้วเราก็ดันขึ้นมานะคะ มันก็จะเป็นจุดที่ตัว iteracare นะคะ เป่ามาที่ตรงนี้นะคะ ตรง ขาหนีบสะโพกนะคะ ที่อยู่ด้านข้าง ตรงบริเวณที่เวลาเรานั่งอะค่ะ ตรงจุดนี้ก็จะเป็นเยอะสำหรับคนที่นั่งนาน นั่งเก้าอี้ที่ไม่มีไม่มีเบาะรองนั่งค่ะ มันจะกดทับเส้นประสาทสำหรับคนที่เริ่มมีอาการนะคะ ก็แนะนำให้เป่าจุดนี้นะคะ ของหมีเองเนี่ยเป่าข้างหลังแล้ว ตอนนี้ก็คือไล่เส้นด้านข้าง เพราะว่าไม่มีใครทำให้ก็ต้องใช้หลักการนี้นะ ก็คือเอาขาชี้ฟ้าเลยแล้วก็ดันขึ้นมาอย่างนี้ มันก็จะเป็นตำแหน่งของตรงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราเป่าสลับซ้ายขวาเนาะ